อืม ท่านผู้ชมคะกรอบทีเดียวค่ะนี่เป็น ข้าวไรซ์เบอร์รี่หน้าธัญพืชนะคะส่วนนี้เป็นข้าวหอมมะลิหน้าธัญพืชค่ะนี่แหละค่ะข้าวทั้งสองชนิดนี้นะคะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาวที่ราชบุรีค่ะและที่สำคัญนะคะเขานำเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานมาสร้างเงินด้วยพลังงานกันค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะป้าติ๋มกรอบอร่อยมากเลยนะคะอันนี้คือ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ไรซ์เบอร์รี่หน้าธัญพืช
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น
ข้าวหอมมะลิหน้าธัญพืชค่ะ
ข้าวที่เป็นสินค้าหลักของไทยมาสร้างมูลค่าเพิ่มเห็นว่าส่งออกไปขายถึงมาเลเซียไปถึงจีนผอ.สำราญคะอย่างเตาแก๊สประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงเนี่ยเรามาถ่ายทอดให้กับกลุ่มวิสาหกิจที่นี่เนี่ยกี่ชุดคะ
สำหรับวิสาหกิจชุมชนที่นี่นะครับเรามาสนับสนุนจำนวนทั้งหมด สิบสี่ ชุดนะครับและส่วนของตู้อบอุโมงค์ลมเนี่ยที่เป็นแบบของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนนะฮะจำนวน สอง ชุดครับเพื่อใช้ในการผลิตสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนครับผม
ป้าติ๋มคะเรานำเทคโนโลยีที่กรมพอพมาถ่ายทอดเนี่ยมาใช้งานยังไงบ้างคะ
ค่ะแรกเริ่มป้าติ๋มก็ได้ตู้อุโมงค์ก่อนค่ะ ตู้อุโมงค์มาตากทำให้เราประหยัด
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการทำให้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมมะลิที่เราไปตากเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยแห้งพอได้เป็นแผ่นข้าวแล้วเอาไปทำยังไงต่อคะ
เราก็เอาไปทอดในเตาประหยัดพลังงานอีกแล้วค่ะ เมื่อก่อนเราทอดด้วยเตาที่ว่ามันโดนลม พอได้เตาตัวนี้มันจะมีหุ้มฉนวนทำให้เราอะแก๊สเราก็ไม่ไปกับลม จากแก๊สที่หนึ่งถังใช้ได้หนึ่งวัน
อืม
หนึ่งถังใช้ได้สองวันเลยค่ะ
อ๋อก่อนหน้านี้หนึ่งถังใช้ได้แค่วันเดียว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้หนึ่งถังใช้ได้
สองวัน
สองวัน
ใช่ค่ะ
ก็ประหยัดค่าแก๊สไปได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยรู้สึกยังไง
ก็เหมือนกับเริ่มท้อแล้วค่ะ ทำแล้วมันขาดทุน เพราะแก๊สมันแพงมาก พอเราได้รู้จักพลังงาน เมื่อปีห้าหกก็ได้ตู้ตากอุโมงค์มา
อืม
สองแถวใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้เราประหยัดไปได้เยอะ ก็มีกำไรสามารถมาต่อเติมห้องทอดห้องนี้
ยอดขายเป็นยังไงบ้างในแง่ของการสร้างรายได้
จากเมื่อก่อนนี้เดือนหนึ่งก็ประมาณแสน ตอนนี้เดือนละสามแสนค่ะ
โอ้โหแสนหนึ่งนี่คือเมื่อปีไหนคะ
ห้าห้าห้าหก พอห้าหกห้าเจ็ดมาเนี่ย ห้าแปด ก็เดือนละสามแสนแล้วค่ะ
คือยอดขายเพิ่มมากขึ้นสร้างรายได้ขณะที่ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลดลงไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็มีกำไรมาแบ่งปันสมาชิก
ใช่ค่ะ
อ่า
ผู้ถือหุ้นก็จะได้ปันผลไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เรามีสมาชิกกี่คนคะ
สมาชิกผู้ถือหุ้น ห้าสิบเจ็ด คนค่ะ
ห้าสิบเจ็ดคนนะคะ
แต่ว่าพวกปลูกกล้วยมั่งทำนามั่งแปรรูปข้าวก็จะมี หนึ่งพันสองร้อย คนค่ะ
คนที่เกี่ยวข้อง หนึ่งพันสองร้อย คน
พันสองร้อยคน
ที่นำวัตถุดิบมาส่งให้เรา
อ่ะใช่ค่ะ ตอนนี้ของเรามีอยู่เก้าหน้าแล้วค่ะ ก็จะมีหน้าทุเรียน หน้าอัลมอนด์หน้าปลาร้า หน้าต้มยำตอน
อืม หน้าปลาร้าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ หน้าปลาร้าก็มีและ
เดี๋ยวต้องชิมเดี๋ยวต้องชิม
ตอนนี้กำลังคิดค้นอยู่คือหน้าแกงไทย ก็จะมีเขียวหวานไก่พะแนงหมู
อืม
กำลังอยู่ในขั้นตอนทดลอง
ผอ.สำราญคะ ฟังป้าติ๋มบอกแบบนี้แล้วเนี่ย เทคโนโลยีที่เรามาถ่ายทอดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยลดต้นทุนมีกำไรมากขึ้น ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะ
ผมรู้สึกดีใจครับที่ทาง กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานครับที่มาสนับสนุนตัวเทคโนโลยีด้าน ที่ของเตา แอล พี จี นะฮะประสิทธิภาพสูงแม้ทั้งตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แบบอุโมงค์ลมเพื่อต้องการลด รายจ่ายเพิ่มรายได้ให้ได้แล้วทำให้ทางชุมชนเองทางวิสาหกิจชุมชนเองมีรายได้เพิ่มขึ้นชาวบ้านเองในชุมชนก็มีอาชีพเพิ่มมากขึ้นนั่นคือมันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเราคือลดการใช้พลังงานสร้างงานสร้างเงินให้กับวิสาหกิจชุมชนเพิ่มมากขึ้นผม
ค่ะ
รู้สึกดีใจครับกับการดำเนินการในครั้งนี้ครับ
อืมค่ะ แล้วโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยทางกรมพพมีการถ่ายทอดไปยังชุมชนต่างๆทั่วประเทศอย่างไรบ้างคะ
โครงการนี้นะครับเราดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับดำเนินการทั้งสิ้นจำนวนทั้งหมด สี่สิบ แห่งครอบคลุมทั่วประเทศ
นี่คือหนึ่งในสี่สิบ
ครับวิสาหกิจชุมชนนี้เป็นหนึ่งใน สี่สิบ เลยนะครับที่ดำเนินการประสบความสำเร็จ
ค่ะ เป็นการต่อยอดนะคะท่านผู้ชมคะ กลุ่มแม่บ้านเนี่ยก็มีความรู้ มีการทำสินค้าออกมานะคะ แต่ทำอย่างไรที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน เพื่อที่จะให้ต้นทุนของกลุ่มแม่บ้านนั้นลดน้อยลงไปได้ เพื่อที่จะสร้างรายได้สร้างกำไรให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วเงินทั้งหมดนี้ก็จะลงไปสู่สมาชิกของวิสาหกิจชุมชนนั้นๆนะคะ ก็เป็นที่น่ายินดีนะคะ วันนี้ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เทคโนโลยีนี้นะคะ ก็นำไปจัดแสดงนะคะ และสาธิตนะคะ ภายใต้โครงการพัฒนาประสิทธิภาพศูนย์ต้นแบบการเรียนรู้ด้านพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานค่ะ และทั้งหมดคือรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ